สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแรกวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงครึ่ง เอ้ย ห้าโมงครึ่งเนาะพี่น้อง ห้าโมงแลงเนาะ ครับ ก็มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตบ้านลูกชายคือเก่าพี่น้อง ครับหลังจากสร้างเลิกงานไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะเอาผ้าเขียวกันแบบนี้ล่ะ ขออนุญาตกลับกล้องเด้อพี่น้องเด้ออืม เนาะความคืบหน้าก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ขั้นตอนนี้ก็ถึง อ่าฉาบเรียบร้อยเบิดนะพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็ขณะนี้สร้างก็อยู่ในการจับเสียมนะครับจับเสียมเพื่อสิเตรียมงานฉาบ การฉาบเพิ่นก็สิมีการโม่เองนะพี่น้องโม่ปูนอ่าโม่ปูนเองเพราะว่าบ่ได้ใช้ปูนหลายแต่ละมื้อเนาะก็ต้องอาศัยผสมผสมเองโม่เองบ่ได้สั่งปูนเป็นรถเข้ามาคือกันนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องก่อนจะขึ้นข้างบนเนาะข้างล่างนี่ก็สิมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะพี่น้องนะก็ก่อเรียบร้อยสายฟงสายไฟปลั๊กเปิดฝังเรียบร้อยรอแต่เอาสายมาเดินแล้วก็แล้วนะพี่น้องเอาปประปงประปาเดินท่อไว้รอไว้เบิดนะครับเนาะระบบไฟฝังฝังท่อไว้เบิดรอแต่เอาสายมาลอยนะพี่น้องในห้องน้ำครับผมครับเนี่ยห้องน้ำข้างนอกเวลาแขกไปไทยมานอกห้องสามารถเข้าได้นะพี่น้องครับขออนุญาตถ่ายหน่อย <laughs> ทีมงานทีมงานครับสำหรับห้องเก็บของใต้บันไดพี่น้องตู้ไฟจะอยู่ตำแหน่งนี้ทั้งเบิดควบคุมไฟในบ้านแล้วก็โรงงานจ่ายจากจุดนี้ไปหาโรงงานนะพี่น้องเป็นห้องเก็บของไปในตัวใต้บันไดนะครับใต้บันไดบ้านนะครับโอเคพี่น้องเอาขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันเลยเพื่อนสิมีสร้างนอนเฝ้าอยู่ผู้หนึ่งนะพี่น้องเวลาเลิกงานก็จะก็สิให้พนักงานก็จะนอน
สงกรานต์นี่เสร็จไหมค่ะคุณ
เสร็จ
เนาะ
สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์เสร็จใช่ไหม
ครับ
ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่
เพราะฉาบมันก็ไม่มีอะไรเนาะมันไม่กี่ห้อง
มันมัน
ไว้วันละวัน ทำ คนเป็นวันละห้อง
มันจะยากตรงที่จับจับเสียมจับอะไรนี่ใช่ไหมถ้าจับเสียมเสร็จมันก็คือ
แบบเยี่ยมยังไง
จับเสียมก็คือจับมุมจับให้มันได้ฉากได้มุมไงที่เรียกจับเสียมเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพาเดินไปดู นี่นะครับ
ต้องหาร้านต้องดิ่งต้องอะไร
เออมันไม่ใช่ไม่ใช่มั่วๆนี่เนี่ยเนี่ยนี่นี่ขนาดนะครับเนี่ย
อ๋อนี่กลัวแบบว่าปูนมันไม่นี่กันเหรอ
นี่การฝัง
กลัวปูนมันไม่เชื่อมกันใช่ไหม
กันมาแล้ว
นี่นี่ นี่การฝังนะครับถ้าถ้าเป็นทีมงานช่างบางบางบางช่างนะ
อ๋อแล้วมันจะไม่ร้าวใช่ไหมถ้าใส่
ใช่
ก็ไม่ล้างเพราะว่ามีลวดยึดไงแต่ถ้าเป็นบางคนน่ะที่มักง่าย
นี่หน้าที่บ้านมันร้าวอ่ะมัน
ที่มักง่าย การเจาะฝังแล้วปูน อ่าคนละเนื้อกับตัวเนี้ย
ถ้าไม่ใส่มันก็ล้าง
มันร้าวเป็นรอยเห็นไหมที่ก่อนขึ้นบ้านเรา ในออฟฟิศอ่ะ เสาเสาทำไว้นานแล้วแล้วเขามาก่อที่หลังที่เนี้ยพอพอระหว่างเสากับปูนก่อใหม่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใส่ลวดตรงเนี้ยเวลามันแห้งเซ็ตตัวมันจะกลายเป็นเส้นแตกออกมาให้เห็น นั่นคือแต่ว่าทีมงานนี้เขาสุดยอดมากเขากันแบบทุก ละเอียดทุกทุกขั้นตอน
ถ้าของเราไปทำได้ไหมเอาไปแปะทำ
นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ได้แล้วมันมันมันฉาบไปแล้ว แต่นี่พูดถึงว่าเขาทำดีเขาทำถูกหลัก คือกันกัน กันกัน
แล้ว
กันร้าวกันปูนแยกเวลามันแห้งเวลามันเซ็ตตัวนะครับเนี่ยแม้แต่สายไฟนิดเดียวเองเนี่ยหลอดฝังฝังท่อนิดเดียวเองเขาก็ต้องเขาก็ต้องเอาไอ้ตัวลวดนี่มาย้ำตอกตะปูคอนกรีตเข้าไปย้ำเพื่อเวลาฉาบปิดปุ๊บเนี่ย
ยัง
ลวดตัวเนี้ย
ยังไม่ได้ยัง
ลวดตัวเนี้ยจะยึดเกาะปูนไม่ให้มันร้าวนะครับโอ้สุดยอดมาก
นี่ไง
เนี่ยได้เบิ่งได้พี่น้องเนี่ยนี่ขนาดปลั๊กไฟสำเร็จเพิ่นก็เอาลวดมาฝัง
เลือดฝังค่ะ
ตะแกรงลวดนะพี่น้องเอาตะปูตี
ไม่ให้มาล้าว
ตีตะปูคอนกรีตตีตีล็อกไว้แล้วก็เวลาเขาฉาบปิดนี่มันสิบ่เห็นตะแกรงตะแกรงไปอยู่ข้างใน ปูนก็สิบ่บ่ร้าวบ่แตกนะพี่น้องอ๋อเขาเจ้าเฮ็ดสุดยอดถ้าเป็นบางคนก็คือฉาบปิดไปเลย เห็นบ่ล่ะ
ปิดไปเรื่อยเลยนั่งมาล้าวนี่ไง
อืม เนี่ย มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ก่อนมามาดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนเดี๋ยวจะมาบอกวิธีจับเสียมมาเบิ่งเนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ห้องนี้เพิ่นฉาบแล้ว ปูนเนี่ย
แบบเทียมไง
สมัยนี่เดี๋ยวจับเสียมเพิ่นก็จับมุมมันนี่เด้นี่จะไปเฮ็ดนั่นนี่เห็นบ่นี่การจับเสียมอย่าง
อ๋อ
คมกิ๊บโอ้โหได้ฉากเป๊ะ นี่คือนี่คือเนื้อปูนที่เพิ่นฉาบมื้อนี้พี่น้องนี่เพิ่นฉาบ ปูนละเอียดแล้วก็ทรายละเอียดมากนะครับโดยที่ว่านึงเป็นอย่างเพิ่นที่ละเอียด ก็ทุกสร้างทุกเจ้าเพราะเนี่ยเห็นป่ะแผงนี่เรียบร้อยไปแล้วนี่ นี่เฮ็ดมือเดียวได้พี่น้องนี่ นี่เฮ็ดมือเดียวเกือบสิจบห้องแล้ว แผงนี่จบแล้วโอ้ยดูพี่น้อง ผมสอนพี่มือเพิ่น คมกิ๊บ บ่มีการบ่มีการเอียงกันมีการจับขนาดฉาบนี่ก็ต้องจับเสียม แล้วก็ต้องจับดิ่งจับหนังพี่น้อง โอ้โหสุดยอด
เลย
เบิ่งเหลี่ยมเสาพี่น้อง เหลี่ยมเสาเหลี่ยมหยังเนี่ยแบบเขาเจ้าฉาบเนี่ยแบบได้ ได้ดิ่งเนี่ยยังเป๊ะเป๊ะนี่เฮ็ดมือเดียวได้ ได้เกือบห้องพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้อง อ่าการจับเสียมของเพิ่นนี่แบบสุดยอดมากนะพี่น้องเนาะ เจ้านี่เพิ่นเฮ็ดงานแบบละเอียดละอออีหลีทุกขั้นตอนเนาะเนี่ยการเจาะ การเจาะฝัง ฝังท่อไฟท่อหยังเวลาเจาะแล้วเพิ่นสิเอาลวดตะแกรงนี่มาล็อกมาตีตะปูคอนกรีตล็อกไว้เพื่อเวลาเราฉาบบ่ให้ปูนมันแยกจากกันนะพี่น้องบ่ให้ปูนมันเป็นหลาวเป็นห้อยเป็นช่องที่รอยตัดรอยหยังเนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้องนะผมสิพาไปเบิ่งเพิ่นจับเสียม เพิ่นจับเสียมนี่จับเสียมนี่ตรงเป๊ะๆพี่น้องนี่ ลูกดิ่งลงหยังนี่ตรงเป๊ะคมว่ามันคมมีดพี่น้องตรงเป๊ะนะครับเนี่ย เฮ็ดมือเดียวเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดมือเดียว ห้องนี่สิแล้วแล้วห้องใหญ่นี่ เนี่ยเบิ่งมุมติล่ะพี่น้อง ผมสิถ่ายมุมเบิ่งเด้อ มุมห้องมุม มุมห้องเด้อพี่น้องอุ้ยเบิ่งได้เสียม จับตรงเป๊ะได้มุมฉากเป๊ะบ่มีบ่มีโค้งมีเข่งบ่มีงูมีแง่พี่น้อง เนี่ย เกิดมาเขาก็พอสร้างที่ฝีมือคักพี่น้องเนี่ย เบิ่งเบิ่งเสียมเพิ่นติล่ะเบิ่งเสาเพิ่นติเป๊ะ บ่มีว่างอว่าแง่เลยพี่น้องเอาแอนมาเอิ้นบ่มีตรงเป๊ะ เบิ่งเสียมหน้าต่างเพิ่นติล่ะ และอย่างหนึ่งการฉาบนี่เพิ่นสิเนียนกิ๊บเลยพี่น้องนี่ผิวสัมผัสนี่สิบ่มีสากมีหยังเลยพี่น้องมันสิเนียน บางบางบางคนนี่ คล้ายก็ฮอนอยู่แต่ว่า เวลา ฉาบเวลาหยังเป็นมันเป็นหยังคือหยาบกว่านี้ เจ้าว่าเจ้านี่เพิ่นมีเทคนิคหนึ่งผมผมเฮาก็เห็นนี่แหละพี่น้องเกิดมาเฮาก็เคยพ้อผมเห็นเครื่องตัวนี้ เครื่องตัวเนี้ย ที่แรกผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นเครื่องหยังนะผมก็บ่เคยเห็นเนาะก่อสร้างบ่บ่ค่อยได้ใช้แนวนี้ก็มีแต่ร่อนทรายให้มันละเอียดแล้วก็อ่าผสมขึ้นมาฉาบอย่างเดียวแต่ตัวนี้ผมก็เลยถามเพิ่นว่าเครื่องนี้คือเครื่องหยังเพิ่นยกขึ้นมาไว้ชั้นสองนะพี่น้องเพิ่นว่านี่คือเครื่องปั่นปูนพี่น้องปั่นปูนฉาบเพื่อให้ปูนมันนิ่มมันเหนียวอยู่ตลอดบ่ให้มันบ่ให้มันตกตะกอนบ่ให้แยกปูนจาก กับทรายกับน้ำแยกจากกันนะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เวลาเราฉาบมันสิเนียนมันสินิ่มมันสินวลมันสิแบบ บ่กระด้างทรายก็สิอยู่ในเนื้อปูนผสมกันได้ได้ที่ตลอดเพราะมันสิหมุน คล้ายๆกับเราตีแป้งพี่น้องเขาเรียกเขาเอิ้นว่าเครื่องปั่นปูนให้มันนิ่มปั่นปูนฉาบนะพี่น้องเนาะนี่เราก็เคยเห็นเลยพี่น้องเกิดมา เจ้าแรกที่เห็น เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้องเบิ่งเสียมเพิ่นติ มึงมันจับเสียมหน้าต่างพี่น้อง เสียมเสาเสียมหน้าต่างนี่ตรงเป๊ะ นี่พี่น้องตรงเป๊ะเลย สร้างหน้าต่างสร้างวงกบสร้างไม้สร้างหยังกับกระจงกระจกนี่บ่ต้อง บ่ต้องคิดยากพี่น้องเดี๋ยวมาใส่ว่าสิเบี้ยวสิเอียงสิ อ่าบ่เข้ากันบ่มีพี่น้องเพิ่นเพิ่นจับเสียมได้ตรงเป๊ะ คนเฮ็ดงานนำก็เฮ็ดสำบายเวลามาประกอบกระจกหรือหน้าต่างปุ๊บเนี่ยมาเสียบบ่ต้องเอามาเฮ็ดในหน้างานพี่น้อง ตัดแค่ว่าหูว่าวงกบเท่าใดหน้าต่างขนาดเท่าใดตัดมาเลยมาหอดบ้างปึ๊บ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 เข้าล็อกปั๊บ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 เลยเพราะว่า คนแดกเฮ็ดไปดีแล้วพี่น้องได้ศูนย์เป๊ะๆบ่มีเอียงมี อ่าแอนมานะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งนะเพิ่นฉาบมือเดียวได้นี่ โอ้เนียนกริบเลยพี่น้องผิวนี่เนียนกริบเบิ่งฉาบเบิ่งมุมเพิ่นเนี่ย สุดยอด ฝีมืออีหลีพี่น้อง เว้าดูแหน่เพราะว่า บ่เคยพ้อเคยเห็น อืม บ่เคยพ้อคนที่เฮ็ดงานดีปานนี้ พี่น้อง นี่ก็ห้อง ห้องน้ำหลานห้องน้ำหลานชาย ฝังท่อระบบ ท่อประปาเรียบร้อยรอแต่เดือน รอแต่เดือนระบบเขาอย่างเดียวพวกท่อพวกหยังว่าง ไว้เรียบร้อยนะพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่าง นี่ความละเอียดของเพิ่นพี่น้อง เจาะฝังท่อเป็นแผงเลยครับประมาณความกว้างประมาณฟุตหนึ่ง เพิ่นก็สิเอาลวดมาล็อกไว้เอาลวด ตะข่ายห่างๆจักหน่อยห่างประมาณเส้นหนึ่งนะ เอาปูนเอา ตะปูซีเมนต์มาย่ำไว้เพื่อบ่ให้มันโกงมัน เด้งออกมาเนาะ เวลาฉาบก็สิยึดปูนฉาบบ่ให้ เห็นเป็นรอยแยกหม้องตัดได้พี่น้องเป๊ะสุดยอด อืม ไปโอเคพี่น้องพาไปเบิ่งข้างล่าง หน้างานทุกมื้อแต่ละมื้อเพิ่นเฮ็ดให้สะอาดพี่น้อง บ่แม่นงานสิแล้วเดะนี่ บ่แม่นเพิ่นกวาดสะอาดซุมื้อ เศษไม้เศษปูนนี่บ่มีให้หลงเหลือเลยสิเหลือก็มีแต่แค่พวกอุปกรณ์หรือว่าของที่เครื่องมือต้องใช้ต้องสอยแต่ว่า พูดถึง อ่ากองฝุ่นกองขยะมูลฝอยนี่บ่มีเลย นะพี่น้อง บ่มีเลยให้เห็นเนาะเกลี้ยงตับ เห็นบ่พี่น้อง นี่คือด้านนอกที่เฮ็ดครัวเนาะ ครัวที่เฮ็ดครัวด้านนอก เพิ่นเฮ็ดงานละเอียดดีพี่น้องในระบบน้ำประปาระบบเอท่อน้ำทิ่มจากข้างบนลงมาข้างล่าง สองท่อเตรียมไว้เบิดวางแผนหยังเรียบร้อยพี่น้อง แต่ละสเต็ปแต่ละอย่างนี่วางแผนได้เป๊ะๆๆๆบ่มีว่าผิดพลาด เฮ็ดงานเป็นขั้นเป็นตอนดีขนาดพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้งานเร็ว ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งโรงงาน นี่ก็คือ หม้องจอดรถนะพี่น้อง หม้องจอดรถ สามารถจอด สองคัน ส่วนห้องน้อยๆที่มีปูนบ้านเนี่ยคือเป็นออฟฟิศ ออฟฟิศก็สิกว้างประมาณสักสองเมตรครึ่งบ่เฮ็ดใหญ่พี่น้อง ตัวนี้ก็คือโรงงาน โรงงานพื้นที่ก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณสักแปดสิบ ตารางเมตร นะ โรงงานน้อยๆอุตสาหกรรมครอบครัว ด้านหลังมีห้องน้ำสองห้อง พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งพื้นที่เพิ่นน่ะมันสิบ่มีเศษปูนเศษไม้ที่ให้มันเป็นกองหรือว่ามาเละเกะกะพี่น้องมันก็มีแต่สุของที่เพิ่นต้องใช้เพิ่นก็ วางไว้ ส่วนพื้นที่บ่มีหยังก็สะอาดสะอ้านเนาะพี่น้อง นี่ สุดยอดอีหลีพี่น้องสุดยอด นี่ เจมาตรวจงานมัน เจใหญ่ ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆได้อพี่น้อง อ่า ตอนนี้ก็คือระบบไฟเรียบร้อยเบิดแล้วรอแต่เอาเดินเอาสายมาเดิน ท่อเธอฝังไว้เบิดแล้วนะพี่น้องก็เอาแต่แค่ว่ารอแต่ว่า เอาตู้เอาหยังมาติด อ่าตอนที่ ก่อฉาบหยังเรียบร้อยเพิ่นจั่งสิมาเดินสายนะพี่น้องเพราะตอนนี้เพิ่นฝังไว้เบิดแล้วเอาสายมาสอดๆแล้วเอาปลั๊กมาเสียบเอาปลั๊กมาติดกับตำแหน่ง เจาะไว้แค่นั้นก็พอก็คือสำเร็จเสร็จสิ้น ปรับปรุงประปาก็เดินไปเบิดพี่น้องท่อระบบน้ำถิ่มน้ำหยังในตัวบ้านเฮ็ดไว้เบิดแล้วก็รอแต่ ฉาบเรียบร้อยก็สิเก็บสีเก็บหยังก็ตกแต่ง ก็สิในราวประมาณสักบ่อีกเวลาบ่เกินเดือนครึ่งพี่น้องก็สิแล้วอยู่ ปกติเนี่ยเพิ่นสิ เพิ่นคาดการณ์ว่าสิเฮ็ดประมาณจักหกเดือนกว่าๆก็หกก็สงกรานต์ก็สิแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาอุบัติเหตุเล็กน้อยคือว่า ลูกน้องบ่มาลูกน้องออกนะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นดีอย่างหนึ่งว่าเพิ่นเป็นช่างสองสองสองผัวเมียเพิ่นนี่เป็นช่างใหญ่ ลูกน้องบ่มาเพิ่นเฮ็ดเองทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นสองคนพี่น้องพู้นน่ะ เฮ็ดสองคน ส่วนที่เหลือก็เป็นลูกมือสองสามคนนะพี่น้องห้าคนในเฮ็ดบ้านหลังนี้ โอ้โหสุดยอด
ทางว่า พวกกูกระเบื้องประมาณ
บ่มาเลาก็ปูเองหั้นนะเลาเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่าง
ร้อนร้อนประมาณ
บ่มาตัวเลาแจ้งออกแล้วสามคนพม่า แจ้งออกเลยว่าสิบห้ามื้อคันเจ้าหานะหาไอ้เถ้าแก่บ่ได้เจ้าก็ต้องกลับบ้านบ่ซั้นก็ต้องถูกจับบ่ซั้นก็ต้องหาเอาตัวรอดเอง
ตรวจก็ต้องติดจำ
ถูกจับมาแล้วแต่เขาต้องส่งกลับเลยอย่างเดียว
ยังดีว่า
บ่ซั้นก็ต้อง
มาช่วยเฮ็ด
มันก็ยังดีว่าคันมาซอยเฮ็ดช่วงรากฐานเนาะรากฐานใส่คนสิบกว่าคนพี่น้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเข้าเดียวแล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นงานละเอียดงานละเอียดก็มีแต่ส่วนมากคันบ่ฝีมืออีหลีเพิ่นก็บ่จ้างมานะเพิ่นก็ต้องปูกระเบื้องเป็นทาสีเป็นตกแต่งเป็นหยังทุกอย่างอันพวกอ่าหิ้วปูนหิ้วปูนก็มีอาจสิบ่ใช้บ่กี่คนนะไอ้ผสมปูนน่ะใช้คนบ่เป็นก็ผสมได้มาล่ะเพราะว่ามันใช้เครื่องโม่แล้วก็บอกสูตรอยู่แล้วนะพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่กระทบเท่าใดและอีกอย่างหนึ่งคันเกิดเพิ่นเฮ็ดได้น้อยคนเพิ่นก็อาจสิมีกำไรหลายขึ้นแต่ว่าเวลาอาจสิเวลาอาจสิเพิ่มขึ้นเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาเพิ่นก็สิอาจสิใช้เวลาหลายขึ้นปกติสิคาดการณ์ว่าสิประมาณอ่าเมษาแล้วแต่ว่านี่มันก็สิเข้าเมษาแล้วมัน
เมษา
ก็ก็ก็บ่ก็ก็สิฉาบแล้วพี่พี่น้องหลังเมษาสิมาเก็บทรงเก็บสีนู่นนี่นั่นก็ตกแต่งก็
เดือนเจ็ด
เดือนหลังเมษาจักเดือนนึงก็สิแล้วพี่น้องเนาะแล้วปุ๊บเพิ่นก็ส่งมอบงานก็คือเรียบร้อยเนาะสร้างบ่มาแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องสร้างบ่มาก็เฮ็ดเองเพราะทุกอย่างมันเฮ็ดเองอยู่แล้วคนรับเหมานี่ขยันทั้งผัวทั้งเมียเก่งเบิดซุคนระดับเก่งระดับปรมาจารย์เลยผมเห็นเนาะเมียก็ฉาบเก่งก่อเก่งเฮ็ดทุกอย่างตั้งแบบตั้งหยังเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเก่งอีหลีเฮ็ดงานแทนกันได้เลยลูกน้องบ่มาบ่สนบ่มากูเฮ็ดเองนะพี่น้องบ่อยากได้เงินบ่ต้องมาแล้วว่ะนี่พี่น้องอ่าทางย่างรอบบ้านประมาณสองเมตรห่างจากกำแพงนะพี่น้องส่วนนี่ก็เป็นครัวครัวก็ประมาณสองเมตรความกว้างนะพี่น้องยาวก็ประมาณแปด แปดเมตรนะครัวไปชั้นสองอู้พี่น้องตอนนี้งานก่อก็เรียบร้อยเบิดถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยรอจับเสียมจับเสียมแล้วก็ฉาบฉาบแล้วก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะพี่น้องฉาบแล้วก็ถือว่าได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแต่ถ้าสงสีตกแต่งบางหันบางนี้เนี่ยเก็บรายละเอียดก็สิพวกงานกระเบื้องงานกระจกก็สิเข้าก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะเฮ็ดงานดีแฮงพี่น้องผมเว้าดูเพราะว่าผมชื่นชมเพิ่นอีหลีความดีของผู้อื่นเราต้องเว้าถึงดีๆดูๆพี่น้องเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดีล่ะโอ้ยสุดยอดอันนี้ก่อเป็นท็อปออกมาเลยพี่น้องก่อเป็นท็อปออกมาอีกเพราะมันเป็นทรงโมเดิร์นเนาะเฮ็ดตามแบบตามแผนบางจุดก็มีการแก้ไขแหน่เพราะว่าคนออกแบบอาจจะเป็นนักศึกษาจบใหม่พี่น้องเขียนแบบใดแต่ว่าสิบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการอ่าถูกต้องตามหลักอ่าวิศวกรรมวิศวกรเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาแก้ให้ห้องนี้ปกติด้านนอกเนี่ย นั่นสิเป็นพื้นดินธรรมดาพี่น้องแต่ว่าสร้างแล้วว่ามันบ่งาม เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นท็อปขึ้นมาให้เป็นห้องเปล่าพี่น้องตัวนี้ที่เป็นโล่งๆบ่แม่น บ่แม่นห้องเฮ็ดเป็นหน้าบ้านเลยใต้ถุนบ้านนั่งเล่นได้พี่น้อง ครับผม โอเคพี่น้อง เราขอเก็บภาพบรรยากาศ อัปเดตบ้านลูกชาย ซึ่งใช้เวลา สร้างมาเกือบห้าเดือนแล้วพี่น้องสี่เดือนกว่าๆกับห้าเดือนเนาะก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าหลังสงกรานต์บ่กี่ ประมาณจะอีกจักเดือนหนึ่งหลังสงกรานต์ก็สิแล้วล่ะพี่น้อง เนาะก็สิประมาณเจ็ดเดือนโดยประมาณเนาะใช้เวลาประมาณ โอเคนะพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องเด้อเก็บภาพบรรยากาศไปทางเบิ่งยามมันแล้ว ภาพแบบนี้ก็สิหาบ่มีอีกแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันแล้วแล้วก็สิบ่เห็นเลยเด้ ก็เลยต้องเก็บภาพบรรยากาศเป็นช่วงๆให้พี่น้องมาเบิ่งหรือว่าเจ้าของเบิ่งเวลาจาก เบิ่งจาก ย้อนอดีตเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งได้ก็เลยต้องถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไว้ทุกขั้นตอนละพี่น้อง ก็ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ จนกว่าสิแล้วพุ่นละตอนแล้วก็สิถ่าย บรรยากาศให้เบิ่งอีกทีนึงครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ อ่าขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ